จังหวัดหนองคาย โรงพยาบาลหนองคาย เริ่มฉีดวัคซีนพระราชทานวันแรก โรงพยาบาลหนองคาย เริ่มฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มวันแรกให้กับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งโรงพยาบาลหนองคาย ได้รับการจัดสรรวัคซีนพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน โดส หรือ ห้าร้อย ราย วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางรณิดา เหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายวรรณพล ต่อพล ปลัดจังหวัดหนองคาย นายแพทย์ชัชวาลย์ ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายแพทย์วิเชียร รุ่งทิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย นายเจริญจิตสืบสาววงศ์ นายอำเภอเมืองหนองคาย พร้อมผู้บริหารและบุคลากร จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย โรงพยาบาลหนองคาย และจิตอาสาพระราชทาน ได้ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มวันแรกของโรงพยาบาลหนองคาย จังหวัดหนองคายได้รับการจัดสรรวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน ห้าพัน โดส เพื่อฉีดให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้พิการผู้ด้อยโอกาส ชุมชนแออัด ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มโรคเรื้อรัง พระนักบวช และผู้ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดวัคซีนในจังหวัดหนองคาย จำนวน สองพันห้าร้อย คน ซึ่งจังหวัดหนองคายได้กระจายวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม ไปตามโรงพยาบาลต่างๆ ทั้ง เก้า อำเภอ แยกเป็นโรงพยาบาลหนองคาย หนึ่งพัน โดส โพนพิสัย หกร้อย โดส ท่าบ่อ หกร้อย โดส ศรีเชียงใหม่ หกร้อย โดส เฝ้าไร่ หกร้อย โดส สังคม สี่ร้อย โดส สะไคร สี่ร้อย โดส รัตนวาปี สี่ร้อย โดส และโพตาก สี่ร้อย โดส โดยกำหนดฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรกพร้อมกันทั้งจังหวัด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์